ข้ามกัน อาศัยจิตเที่ยวแสวงหาจิตภายนอก อาศัยธรรมเพื่อแสวงหาธรรมภายนอก อาศัยธรรมชาติที่พวกเรามีกันอยู่แล้ว เที่ยวแสวงหาธรรมชาติภายนอกกัน พวกเราก็เลยไม่รู้จัก ไม่เข้าใจ ไม่แจ้งในธรรมชาติที่พวกเรามีกันอยู่แล้ว นี่คือประเด็น นี่คือปัญหาเดียว ที่ทำให้สัตว์โลกยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดนับกัปไม่ถ้วน การที่บุคคล เที่ยวแสวงหาธรรม จนมีโอกาสได้มาศึกษาปฏิบัติธรรม จนได้บรรลุและแจ้งในธรรมข้อนี้ เมื่อได้แจ้งแล้ว ก็ทำหน้าที่เผยแพร่ธรรมนี้ ทำหน้าที่ รื้อสัตว์ขนสัตว์ให้ได้มากที่สุด ทำหน้าที่ช่วยให้พวกเราทุกคน ได้บรรลุธรรมกันโดยฉับพลันในชาตินี้ นี่คือหน้าที่เดียว นี่คือหน้าที่เดียวของผู้ที่บรรลุธรรม ของผู้ที่เป็นพระสาวก เป็นหน้าที่เดียวที่